สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว เครื่องสูบน้ำนะครับที่สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ผมทำแบบ ถอดได้นะนี่ ถอดเพื่อเปลี่ยนเป็น เป็นเราจะใช้เป็นสี่หุ่นก็ได้นี่ผมจะใช้ให้แม่รดผักนะครับ นี่ต่อกับ แป๊บนี้แป๊บหกหุ่นนะครับนี่ เห็นไหม นี่ครับต่อกับแป๊บนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมก็จะต่อกับนี่ท่อสองนิ้วนี้ นี่นะครับ ท่อสองนิ้วนี้ผมจะทำแบบถอดได้นะครับเปลี่ยนแบบถอดเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนอกเรื่องนิดหนึ่ง นี่นะครับเครื่อง ที่ผมสั่งจาก ลาซาด้า มาประมาณ นี่ก็ หนึ่งประมาณหนึ่งปีหกเดือนประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับยังใช้ทนใช้ทานอยู่นะครับเมื่อก่อนใช้ส่งน้ำประมาณ ก็ไม่ชันมากนะประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็เป็นที่ราบนะผมประมาณ สองร้อยเมตรนะครับส่งสองร้อยเมตรสบายๆนะที่ผมส่งนะครับถ้าสูงเกินก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ในระยะที่พอดีนะครับผม นี่ครับ ใครบอกว่าไม่ทนไม่ทนนะครับซื้อของจาก ลาซาด้า ซื้อ ซื้อเครื่องจากจีนพูดผิดนะครับซื้อเครื่องจีนนะครับว่าไม่ทนไม่ดีนะครับนี่ครับผมใช้มาแล้วครับ ให้ดูแลไส้กรองให้ดี ดูแลน้ำมันเครื่องดีๆนะครับก็ใช้ทนใช้ทานเหมือนกันนะผม เราต้องดูแลด้วยถ้าไม่ดูน้ำมันเครื่องไม่นานก็พังครับต่อให้เป็นเครื่อง Honda เครื่องดีแค่ไหนนะครับน้ำมันเครื่องแห้งก็พัง ไส้กรองตันก็พังนะครับ คือนี่ครับนี่จะเป็นการดูแลในแบบของผมนะครับผม ก็ใช้มาไม่จุกจิกไม่อะไรนะสตาร์ทไม่กี่ครั้งก็ติดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทางดูดนี่ อันนี้ทำแบบง่ายๆปกติจะดีกว่านี้เครื่องใหญ่ผมจะทำดีกว่านี้แต่เครื่องนี้ก็ทำพอพอใช้ได้แบบ แต่ก็ใช้มาถึงทุกวันนี้นะแต่จริงๆมันไม่ดีหรอกแบบนี้นะครับมันทำให้เกิดฟองอากาศเยอะ เนี่ยมันจะเกิดเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับมันจะเกิดตรงนี้นะครับเพราะมันจะเป็น จะเป็นปกติจะเป็นคางหมูนะครับเป็นข้อรถดีๆนะครับแล้วจะดีกว่านี้นะครับผม ผมแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวผมคลิปหน้าถ้าคลิปนี้ถึง สามพัน วิว สามพัน วิวนะเอาสั้นๆพอเดี๋ยวผมจะมาขยายทางดูดให้ดู ว่าจะได้น้ำเยอะไหม อ่าว่าเครื่องนี้จะดูดรอดหรือเปล่านะครับถ้าขยายทางดูดเป็นสามนิ้วนะครับผม แล้วก็ผมจะทดลองให้ดูด้วยว่าระหว่างสามนิ้วกับสองนิ้วเนี่ยดูดอันไหนจะได้น้ำเยอะกว่ากันแต่มันก็ต้องเป็นสามนิ้วแหละแต่จะดูว่า ระยะดูด ผมจะทำประมาณ สี่เมตรพอนะลงลงบ่อพลาสติก ทางดูดสี่เมตรแล้วก็ขยายเป็นสามนิ้วให้ดูนะครับว่าเครื่องนี้จะดูดรอดหรือเปล่านะ นี่ครับ การดูแลเครื่องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะ ก็ซีลอะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่า อย่าสตาร์ทนานอย่าถ้า ในกรณีที่ ในในในปั๊มน้ำไม่มีน้ำนะครับอย่าสตาร์ทนานนะครับผม ย้อนแสงนะขอไว้ด้วย สตาร์ทนานก็จะทำให้ซีลที่ติดกับเครื่องนี้ เสียได้นะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนอีก นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะแต่นี่น้ำมันเครื่องผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยว่าจะเปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนมาครั้งสองครั้งแล้วนะ นี่ก็ใช้งานหนักมาพอสมควรนะครับไม่เป็นอะไรนะไม่จุกจิกไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่มีรอบๆสั่งมาประมาณปีกว่าๆแล้วอ่า นี่ครับ ก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ ถ้า ใครที่ติดแบรนด์ก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมส่วนตัวผมใช้ได้หมดผมซื้อมาประมาณตอนนั้นมันช่วงโปรพอดีโปรโมชั่นประมาณเอ่อ รู้สึกว่าประมาณสองพัน สองพัน สองพันสองเนี่ยครับสองพันสองตอนนั้นซื้อได้ถูกมากซื้อได้ถูกมาก ปกตินี้เครื่องนี้ประมาณ สองพันเก้านะประมาณนั้น พร้อมปั๊มพร้อมอะไรแล้วก็ฮาร์ดแวร์ต่างๆที่เขาแถมมาก็คือตัวขันพลาสติกเมื่อก่อน ไม่ได้ไม่รู้ไปไหนแล้วผมไม่ไม่เอาไปตั้งไว้ไหนแล้ว นี่ครับ ก็ใช้ได้นะผมใครที่กำลังจะมองหามาใช้ในสวน เล็กๆน้อยๆนะใช้ได้นะ ผมก็ แนะนำเลยแต่ถ้าเอามา ส่งสูงผมไม่แนะนำนะครับ ไม่ work ไม่ work นะครับเพราะเครื่องนี้มันก็ได้ ประมาณหนึ่งนะครับ สูงเกินก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยผมก็มา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผม นี่ทางดูดผมไม่แนะนำนะให้ทำทางดูดแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่ดราม่ากันนะครับผมเดี๋ยว พูดไปให้ดูไปเดี๋ยวเอ้ยทำไมทำอย่างนี้ไม่ทำให้ดีอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือทำในสไตล์ของผมนะครับผมจะทำใหม่ให้ดูเลยเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวผมจะทำแบบดูดสามนิ้วให้ดูนะครับ ว่าเครื่องนี้จะดูดรอดหรือเปล่า จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆอีกหลายคนนะครับแต่ส่วนคนที่เป็นแล้วไม่เป็นไรนะผม แต่นี้ผมมาแนะนำให้ดูนะครับแต่ก่อน ผมใช้ ผมใช้สูบน้ำตั้งแต่คลองอ่ะส่งตั้งแต่คลองจนมาถึงเนี่ยอัดสปริงเกอร์ด้วย ประมาณ ยี่สิบหัวนะเพราะเครื่องนี้มัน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 ไม่ใช่ปั๊มแรงดันนะมันเป็นปั๊ม ปั๊มส่งปั๊มดูดน้ำอ่ะดูดถ่ายเฉยๆไม่มันไม่ใช่ปั๊มแรงดันนะครับผมถ้าปั๊ม แรงดันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมใบพัดอีกจะใบพัดจะเป็นร่องนะครับ ผมอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยววันไหนผมจะมารีวิวให้ดู นะ จะเป็น นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับถ้าน้ำมันเครื่องแห้งจากนี้เครื่องก็จะดับเองแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะผม เนี่ย ดีเหมือนกันนะ ทุกวันนี้ก็ เครื่องดีๆเยอะแยะไปเราเลือกดูร้านไหนดีๆรีวิว นะครับผม ก็ไปหากันซื้อกันเอาเองนะ ก็ลองไปเช็คดูนะครับ นี่ สูบจากบ่อ ช่วงนี้เข้าหน้าแล้งนะครับผม ต้อง ทำเครื่องสูบน้ำแต่ผม ใช้มาไม่จุกจิกอะไรนะก็ดี ลานเบา ลานเบานะครับ อ้าวแล้วก็มาต่อด้วยเมื่อกี้นอกเรื่องแล้วลืมแล้ว สูบจากคลองมาประมาณ ก็สองร้อยเมตรอะประมาณนั้นครับ สองร้อยเมตรร้อยแปดสิบเอ้ยร้อยร้อยเก้าสิบเกือบเกือบสองร้อยประมาณนั้นครับ ส่งมาก็สบายสบายนะอัดสปริงเกอร์ได้ แต่ให้ดีนะครับขยายทางดูด แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะส่งมาได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะส่งได้นะขยายทางดูด ให้เป็นสามแล้วก็ส่งสามนะครับผม มันจะ ความฝืดในในท่อมันจะน้อยกว่าท่อสองนิ้วนะ ท่อสองนิ้วนี่ความฝืดในท่อนี่จะเยอะนะ ทำให้เปลืองน้ำมันดันน้ำขึ้นมายาก และอีกพวกอย่างนะครับแนะนำนะครับ ไอ้ ยังไงอะที่ ที่นี่มารีดเนี่ยมารีด นี่ครับเป็นนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วแล้วมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากได้น้ำเยอะๆนะครับ ถ้าอยากได้น้ำเยอะๆนะครับให้ท่อใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็น สามนิ้วก็ให้เป็นสองนิ้วนะครับผมสองนิ้วยาวๆมาเลยนะถ้าคนที่ไม่มีงบนะ สองนิ้วยาวๆมาเลยไม่ต้องมาลดไม่ต้องมารีดนะครับถ้ารีด ถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีนะครับเครื่องเราดันน้ำมาไกลทีนึงแล้ว เครื่องเราดันน้ำมาไกลแถมยังมาต้องมาดัน ดันความฝืดในท่อสองนิ้วเนี่ยเยอะ แล้วต้องมาดันพวก แล้วต้องท่อมาโดนท่อรีดอีกเนี่ย คิดดูนะครับว่ามัน จะดันดันแค่ไหนปริมาณน้ำจากจากมาได้มาเยอะเนี่ย ก็ต้องมาลดอีก เครื่องก็ต้องมา ทดอีกนะครับ ไม่ไม่ ไม่แนะนำนะครับให้ให้ให้การรีดท่อนะครับมัน เป็นความเชื่อผิดนะผมว่านะ ไอ้ ขึ้นสองนิ้วมาแล้วก็มาลดนิ้วครึ่งแล้วก็น้ำจะแรง ไอ้แรงมันก็อาจจะแรงนะปริมาณน้ำไม่ได้เครื่องทำงานหนัก สรุปไม่คุ้มนะครับถ้าเครื่องพังขึ้นมา มันไม่ดีนะครับถ้าซื้อท่อระบบท่อดี เครื่องทำงานไม่หนักน้ำได้เต็มนะครับ เดี๋ยวฝากด้วยนะครับผม ชมฝากแชร์ด้วยเดี๋ยว ผมจะ ขยายทางดูดให้ดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับแค่นี้นะผมเดี๋ยวผมรอบหน้าผมจะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะสตาร์ทเครื่องโชว์ก่อน ว่าน้ำแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูกัน มือเดียวนะ ขออภัยนะมือเดียวมือเดียวสักครู่นะ สักครู่นะผมนี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำการสตาร์ทเครื่องไปในตัวเลย สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ใน YouTube อาจารย์เยอะอยู่ เข้าใจนะอ่ะอันดับแรกนะคนที่ไม่เป็นมาเปิดสวิตช์ สวิตช์นี้นะครับ แต่ ถ้าให้ดีในกรณีก่อนเครื่องใช้มานานๆเนี่ยเราต้องเปิดดูน้ำมันเครื่องเลยนะ ว่าน้ำมันเครื่อง มีหรือไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้อ่ะไม่เป็นไร แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ตรงนี้กดโช้คเปิดโช้คปั๊บ ไอ้คันเร่งเนี่ยไม่ต้องไปดึงอันนี้ก๊อกก๊อกน้ำมันไม่ต้องไปยุ่งมันเราก็เปิดไว้แล้ว อ่ะเดี๋ยว ผมจะมาสตาร์ทให้ดูนะสั่นหน่อยนะมือเดียวนะ อ่ะเริ่มปิดปิดโช้คแล้วนะผมอ่าปิดโช้ค เนี่ยตอนนี้เครื่องมันกระตุกนะเครื่องมันไม่ได้สตาร์ทนานนะผม อ่า พอเครื่องเดินนิ่มแล้วจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้อันนี้ที่รีดนี้รีดในกรณีที่ผม น้ำแรงอยู่นะ นี่น้ำแรงอยู่นะ เครื่องเดินนิ่มแล้ว ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะนี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่ได้เร่งเครื่องเลยนี่ ถ้าเร่งสุดเลย เปิดรถสุดเลยเดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับ อืม น่ะแรงมากเลยนะ เนี่ยแรงแต่ไม่เร่งแรงนะผม เปลืองน้ำ อ่ะเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนสักครู่นะ อ่ะเดี๋ยวต่ออีกหน่อยครับ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมคุณบอกแล้ว ไม่ควรรีดน้ำไม่ควรใส่ท่อเล็กอันนี้เขาผม ไม่ได้ใช้ส่งน้ำผมใช้รดน้ำในสวนนะครับ ใช้รดน้ำในสวนนะครับต่อแป๊บให้แม่รดผักเล็กๆน้อยๆรดต้นบอนรดอะไรอย่างนั้นครับผมไม่ได้ส่งน้ำนะถ้าถ้าส่งน้ำผมก็ใช้ท่อใหญ่นะตอนนี้ผมใช้ท่อใหญ่หมดเลยทั้งสวน นะครับ แล้วทำไมเอ้ยเดี๋ยวจะมาบอกเฮ้ย แนะนำคนอื่นอย่างดีแต่ตัวเองมารีดท่อเล็กอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมเอาไว้รด รดน้ำในสวนนะครับอันนี้ คือเครื่องอัดสปริงเกอร์ผมใช้อีกเครื่องนะเครื่องนี้ผมในกรณีนี้ผมก็เร่งเบาๆเหมือนเมื่อกี้อ่ะผมเร่งเบาๆน้ำก็ออกแรงแล้วผมก็ลดได้ทั้งสวนแล้วสบายๆนะครับผม แต่ถ้าจะใช้ใช้ส่งน้ำนะครับ ให้ขยายทางดูดและทางส่งนะครับท่อใหญ่ยิ่งดีนะครับผมลดความฝืดในท่อนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา รีวิวใหม่ไม่นั้นก็ รีวิวตอนขยายทางดูดและขยายทางส่งนะผม ฝากชมฝากแชร์นะฝากติดตามนะผม ขอบคุณครับ